ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของคุณครูผู้สอนนะครับ ที่ได้นำสื่อ gamification มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่คุณครูเขารับผิดชอบนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณครูยาธิดาพรหมใจนะครับพรหมพันใจนะครับ สวัสดีครับคุณครูครับครับ คุณครูนำสื่อ gamification มาใช้ในรายวิชาอะไรครับ
ใช้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์อ๋อคุณครูก็โดยปกติแล้วคุณครูก็จัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อที่เป็นของคุณครูอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่าทีนี้พอคุณครูได้เข้าร่วมโครงการของของพวกเรา
ใช่
คุณครูก็ได้นำสื่อ gamification มาจัดการเรียนการสอน คุณครูมองว่าสื่อ gamification ที่นำมาใช้เนี่ยมันเป็นส่วนช่วยตัวช่วยหรือเป็นปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูครับ
เป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ ก็คือสร้างความสนุกสนาน สร้างบรรยากาศในชั้นเรียนได้ เอ่อเด็กก็มีความร่วมมือกับครู
อืม
แล้วก็สามารถบูรณาการไปถึงว่าการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ได้
อ๋อบูรณาการได้เลย คุณครูคาดหวังว่าโอกาสที่นักเรียนจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นเนี่ย ด้วย gamification มันมันมีหรือไม่มีอย่างไรครับคุณครูครับ
อ่า โอกาสที่ผลสัมฤทธิ์จะสูงขึ้น มีโอกาสสูงเลยนะคะเพราะว่าคือเด็กให้ความสนใจกับเนื้อหา
ครับ
หรือแม้แต่การเข้าสู่เนื้อหาของเราเด็กก็จะได้เรียนรู้นะคะ
อืม
ด้วยวิธีการที่แตกต่างจากไปจากเดิม
ครับ ครับ
ค่ะ ก็พัฒนาให้ผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นได้
อ๋อโอเคนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่คุณครูอ่ายาธิดานะครับได้นำสื่อของเราไปใช้จริงๆแล้วก็เกิดผลสัมฤทธิ์ ตอนนี้อาจจะยังวัดไม่ได้ว่าผลสัมฤทธิ์เกิดขึ้นมากน้อยเท่าไหร่แต่คุณครูจากการที่คุณครูประเมินด้วยจากการเรียนการสอนจากการสังเกตนะครับ คุณครูก็ว่านักเรียนมีการตื่นตื่นตัวนะครับหรือว่าตื่นเต้นที่อยากจะ เล่นเกม gamification ที่นำมา ประกอบการเรียนการสอนในครั้งนี้ คุณครูคาดหวังนะครับในการเรียนการสอนที่นำเกมมาใช้ในครั้งนี้นะครับคุณครูคาดหวังว่ามันจะไปสามารถบูรณาการเรียนกับรายวิชาอื่นๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
บูรณาการได้ ได้ทั้งหมดเลยนะคะได้ทั้งหมด
ได้ทั้งหมดเลย
ได้ทุกกลุ่มสาระเลยนะคะ
อืม ครับคุณครูมุ่งหวังว่าอยากจะให้สถาบันพี่เลี้ยงเนี่ยโดยสกอวนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมาช่วยสนับสนุนสื่อการเรียนการสอนของคุณครูหรือในโรงเรียนเนี่ยในอะไรได้บ้างอีกครับ อยากได้อะไรคุณครูพูดเลยครับ
อยากได้อะไร <laughs> อ่า
<laughs>
อยากได้นะคะ คือเรื่องของเกมเพิ่มเติม ก็คือให้มันมีความ
อืม
อ่า เขาเรียกว่า ให้มันมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของ
มีความหลากหลาย
อ่า อาจจะเป็นของรางวัลนะคะ
ของรางวัลเนาะ
แล้วก็อ่า เกมนะคะ อาจจะสนับสนุนเรื่องของ อ่า เล่มมาเพิ่มเติมนะคะอย่างนี้ค่ะ
เล่ม อ๋อ เล่มคือเล่มแบบแบบนี้อ่าเล่มเล่มเล่มแบบนี้ครับเพราะว่าเพราะว่ามีเพราะว่าคุณครูว่าก็คาดหวังว่าอยากได้เพิ่มใช่ไหมครับอยากได้เพิ่มนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเสียงหนึ่งจากคุณครูผู้สอนนะครับที่ได้นำสื่อ
เล่มอันนี้ <laughs> เอาเพิ่มเติม ค่ะ ค่ะ
gamification ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาของคุณครูวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูยาธิดาพรหมพันใจมากครับขอขอบคุณครับ ครับ